แม่ว่าคำมาพ่อปานี แต่ลูกเอ๋ยค่อยว่าจับจะค่ายบาดจะสาง ทั้งสาวนั่งสาวมองแล้ว ขึ้นอยู่หอนี่ล่ะที่นั่งเอ๋ยขึ้นอยู่ตาไปทอง แต่คำมาพ่อปานีค่อยวาง ที่นั่งเอ๋ยขึ้นอยู่ห้องโอ้มือเร็วหูอ่อนเด้อ ขึ้นไปแล้วค่อยก็ว่าคำอีกอนต้น ขึ้นไปแล้วให้เจ้าน้องอุ่มจุ่มตุ้มลูกเจ้าตุ้มหลานเจ้าที่นั่งลาเจ้าสู่คน จากมือนี่แล้วแม่พระราชาก็เยอะ คำมาพ่อป่านี่ แม่มาขึ้นยกเจ้าขึ้นหลังต่างต่อไปอะไรยกเจ้าขึ้นหอโหเลี้ยงลูกอ่อน แต่ตอนนี้ไปแล้วค่อยว่าเด็กที่นั่งเอ๋ยบ่อยไปขึ้นไปแล้วไปบ่อยเห็น ให้เจ้าคำเมื่อดูคุณไปนาราศีพร้อมกันตรง แต่แต่ไหนนี่เฮ็ดไปแล้วตะวันตกพร้อมกันคำ โอ้ยลูกเอ้ยเฮ็ดไปแล้วตะวันตามพร้อมกันเนาะ แม่มาบอกให้ร้อน แล้วแม่ว่างงาน แม่โพสีมาบอกให้ดังทั้งให้เจนที่ร่างลา ให้มันยืน โอ้ยทั้งตัวเจ้า ให้อยู่ดี และใส่เมียงเมียงโอ้ยโอ้ย โอ้ยหนอ เออ โอ้ยละนาง สาธุ ลูกเอ้ยขึ้นไปแล้วไม่ทางก้นสามมือยังล่ะจะติ่งเด้อ สาธุ อืมไม่ทางก้นสามมือจะติ่งไม่ทางหินสามมือ